ลูกชายคนโปรดของอาหมูพิมพกานะครับนายณภัทรขวัญใจสาวๆ
ใช่แล้วถูกต้อง น้องนายเองนะฮะเติบโตแล้วก็เป็นหนุ่มหล่อตอนนี้งานรุมแน่นเลยมางานใหม่ฮะน้องวี
มางานนี้เปิดตัวพรีเซนเตอร์อีกรอบหนึ่งนะฮะหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นค่ายรถยนต์หนึ่งค่าย
ฮะ ใช่
ตอนนี้เป็นค่ายน้ำดื่มคริสตัลนะฮะที่
โอ้โห
ดึงเอาตัวนายณภัทรเนี่ยกับลุคหล่อเนียบ เพราะว่าเหมาะสมกับแบรนด์เขาเรียกว่าเป็น
อ๋อ
brand ambassador
เออเออเออ
สุขภาพก็ดีด้วยเพราะนายณภัทรก็เล่นกีฬาถูกต้องไหม
ถูกต้องถูกต้อง
นะฮะน้ำดื่มก็เป็นตัวช่วยที่ดีเหมือนกันนะครับผมก็ไปฟังกันดูว่าตอนนี้
อื ม ฮะ
พอมีคนบอกว่าเป็นเจ้าพ่อพรีเซนเตอร์แล้ว
อืม
รู้สึกอย่างไรบ้างแล้วก็เรื่องของผลงานละครนะครับแฟนๆเนี่ยจะได้ดูเมื่อไหร่ก็รอมานานนะ
อืม ฮะ ตอนนี้มีแต่โฆษณากระถ่ายแบบแน่นเลยนะเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่นายณภัทรอันนี้น้องแพรพิมพิสา
อ๋อ
นะฮะทายาทเซ็นทรัลนะครับผม
เออครับผม
เรื่องงานถ่ายแบบเมื่อกี้นี้พี่เพิ่งพูดใช่ไหม
อืม ฮะ
มีแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ชิมลางบ้างหรือไม่
โอ
อันนี้สาวๆฝากมาถามนะครับผมคุณแม่ห่วงหรือเปล่าอาหมูพิมพกาเนาะ
้ ฮะ อืม ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วไปฟังนายณภัทรกันเลยครับ
เชิญครับ
ครับก็ก่อนแรกเลยนะครับ รู้สึกเป็นเกียรติมากจริงๆครับผมที่ได้ รับเกียรติให้มาเป็นพรีเซนเตอร์ brand ambassador ของ คริสตัลนะครับผมซึ่งเป็นน้ำดื่มที่มีคุณภาพผ่านมาตรฐาน NSF นะครับผมแล้วก็เป็นน้ำดื่มที่มั่นใจได้เลยครับว่าดื่มแล้วสุขภาพร่างกายดีแน่นอนครับผมจะเรียกว่าโชคดีมากกว่าครับผมที่ผู้ใหญ่คอยมอบโอกาสให้ครับผมแล้วก็ พอได้โอกาสอะไรผมก็ทำเต็มที่เลยครับแล้วก็รู้สึกขอบคุณทางผู้ใหญ่มากๆจริงๆครับผมที่ให้โอกาสผมครับผมอันนี้ผมไม่ทราบนะครับว่าทางผู้จัดการคุยดีลกันยังไง แต่ว่า พอผมรู้ว่าได้เป็นคริสตัลนะครับโอ้ดีใจมากครับ ตอนนี้มี 3 ตัวครับโอกาสที่ผู้ใหญ่ย่อมมอบให้เนี่ยผมก็ตั้งใจทำเต็มที่ครับผมไม่เคยคิดว่าเป็นเจ้าพ่ออะไรเลยครับผมตั้งใจทำงานของผมนะครับผมน่าจะปีนี้ครับผมที่ได้เริ่มถ่ายครับผมไม่แน่ใจครับเรื่องรายละเอียดนะครับผมถ้าผมถ่ายละครผมก็ต้องแน่นอนครับเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยครับผมแล้วก็เรื่องเดียวก็พอแล้วครับผมอยากตั้งใจทำให้เต็มที่กับทุกสิ่งที่ผมทำไม่ได้ถ่ายครับก็พี่เขาก็เห็นด้วยว่าอายุผมยังน้อยแล้วก็หุ่นผมยังไม่ได้ฟิตอะไรขนาดนั้นนะครับเขาก็เลยโอเคไม่เป็นไรไว้ รอเวลาให้ผมแบบทำหุ่นฟิตอะไรก่อนคงไม่ห่วงหรอกครับแต่ผมคิดว่าผู้ใหญ่ก็คงเห็นครับว่าผมเพิ่งอายุ 19 เองครับผมด้วยวัยของผมด้วย
นะฮะ
คุณพระ19เหรอพี่
10 19 10 19โอ้โหปากเปิดปากเปิดสั่นเลยทีเดียว
19 อายุ 19